สวัสดีครับ สงครามอิสราเอลกับฮามาสก็ยังดำเนินต่อไป ในขณะเดียวกันสงครามสื่อก็ดำเนินต่อไปด้วย เราจะสังเกตว่ามีข่าวการกดดันอิสราเอลออกมานี่ค่อนข้างเยอะ ในขณะที่การกระทำของฮามาสถูกนำเสนอน้อย หรือว่าแทบไม่มีการพูดถึงเลยนะครับ อันนี้ผู้ชมก็ต้องพิจารณา ส่วนตัวแอดมินสังเกตเห็นแทบไม่มีใครเนี่ยกดดันฮามาสให้ปล่อยตัวประกันเลย มีบ้างแต่ว่าเล็กน้อยพอเป็นกระแส ทั้งที่ความจริงเนี่ยฮามาสเป็นคนเริ่มก่อน ตอนนี้ฮามาสเนี่ยกลายเป็นผู้ถูกกระทำได้รับความเห็นอกเห็นใจแบบผิดปกติ แอดมินเข้าใจว่าส่วนหนึ่งนะครับ มาจากการสูญเสียของประชาชนชาวปาเลสไตน์ก็เลยมีการกดดันให้อิสราเอลนี่หยุดหรือว่าพักรบแบบถาวร ซึ่งในมุมของอิสราเอลแล้วมันก็ทำได้ยากนะครับ ถูกโจมตีก่อน ถูกจับตัวประกันไป แล้วจะให้พักรบแบบถาวร มันก็ฟังนี่ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ฮามาสเนี่ยก็ยังโจมตีอิสราเอลอยู่ แล้วก็ไม่มีใครเรียกร้องให้ฮามาสเนี่ยหยุดโจมตี แล้วก็ปล่อยตัวประกันนี้ออกมา การรายงานตัวเลขการสูญเสียของชาวปาเลสไตน์ที่เป็นผู้อายุน้อยและก็ผู้หญิงที่มีจำนวนมากเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาจริงก็ตรวจสอบนี้ไม่ได้ มันเป็นข้อมูลที่ทำให้นานาชาติเนี่ยกดดันอิสราเอลให้พักรบได้มากขึ้น ความเป็นธรรมมันพูดยากนะครับ ว่าอะไรคือความเป็นธรรม มันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน แอดมินสงสารชาวปาเลสไตน์นะครับ แต่ก็เข้าใจอิสราเอลว่าทำไมต้องจัดการกับฮามาส และแนวคิดที่ว่าต้องยอมฮามาสทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลอะไร สิ่งที่ฮามาสทำมันก็ไม่ถูกต้อง แอดมินประณามทั้งฮามาสที่ก่อเหตุกับอิสราเอลและก็คนต่างชาติ และก็ประณามอิสราเอลที่โจมตีเขตชุมชน ควรถูกประณามนี้ทั้งคู่ ไม่ใช่มาประณามอิสราเอลนี่ข้างเดียวนะครับ การที่เรื่องมันเกิดเนี่ยเพราะว่าฮามาสนี่เป็นคนเริ่มก่อน ถ้าจะบอกว่าฮามาสไม่ผิดเลยก็ไม่ใช่ กลายเป็นว่าตอนนี้ใครประณามฮามาสเนี่ยเป็นคนคิดน้อย ใครไม่เข้าข้างฮามาสเป็นคนไม่รู้เรื่องรู้ราว ใครไม่เห็นด้วยกับฮามาสนี่เป็นคนผิด ไม่รู้สี่รู้แปดเป็นงั้นไปนะครับ ตอนนี้อิสราเอลวางแผนโจมตีกาซานี่ต่อไปตามคาด แอดมินได้วิเคราะห์ไว้แล้วว่าอิสราเอลเนี่ยชินกับการถูกประณามนี้ไปแล้ว แม้ว่าอิสราเอลจะดูอ่อนข้อบ้างเล็กน้อย จากการกดดันจากนานาชาติ แต่ว่าตอนนี้เครื่องสูบน้ำนี่พร้อมแล้ว ที่จะสูบน้ำทะเลลงไปในอุโมงค์ของฮามาส เรื่องนี้ทำให้ฮามาสเนี่ยผวาไม่น้อยมีการพูดถึงเรื่องตัวประกันของฮามาสว่าจะปลอดภัยไหม รอประณามอิสราเอลนั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอิสราเอลจะตัดสินใจขั้นสุดท้ายนี้เมื่อไหร่ มีข่าวว่าอิสราเอลจะสำรวจอุโมงค์ก่อน แอดมินคิดว่าอิสราเอลเนี่ยตัดสินใจไปแล้วว่าจะใช้วิธีนี้ ขึ้นอยู่กับสหรัฐอเมริกาแล้วครับ ว่าจะยับยั้งอิสราเอลนี้ได้หรือไม่ ยังพอมีเวลานะครับ ตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าชาติอาหรับเนี่ยไม่เอาด้วยที่จะมารุมอิสราเอลแอดมินได้วิเคราะห์นี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าแสดงออกด้วยการสนับสนุนการเจรจาส่วนสหรัฐอเมริกาแม้ว่าจะกดดันอิสราเอลให้หลีกเลี่ยงการโจมตีชาวบ้านบ้างแต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยสนับสนุนให้อิสราเอลจัดการฮามาสนี่ต่อไปมีการส่งระเบิดเจาะบังเกอร์มาให้เรียกว่าส่งมาสมทบนะครับเพราะว่าอิสราเอลมีอาวุธเจาะบังเกอร์นี่อยู่แล้วในตระกูลสไปค์แนวโน้มอิสราเอลในการโจมตีกาซาหนักขึ้นมีแน่นอนนี่อยู่แล้วนะครับท่ามกลางเสียงคัดค้านจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะกลุ่มสิทธิมนุษยชนแต่ถ้าถามย้อนกลับว่ากลุ่มสิทธิเนี่ยมีวิธีการที่จะทำให้ฮามาสเนี่ยปล่อยตัวประกันหรือไม่คำตอบก็คือไม่มีนะครับถ้าถามว่ากลุ่มสิทธิมองวันที่เจ็ดตุลาคมที่ฮามาสลงมือโจมตีอิสราเอลว่าสมควรหรือไม่ตอบตามตำราก็คือไม่สมควรแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับต้องคัดค้านอิสราเอลนี้ไว้ก่อนอย่าว่าแต่เรื่องอิสราเอลเลยครับสงครามยูเครนเห็นชัดๆว่ารัสเซียมารุกรานกลุ่มสิทธิก็มีความชัดเจนน้อยหลายคนนี้รู้สึกว่าฝ่ายเผด็จการทำอะไรก็ไม่มีใครนี่คัดค้านแต่ว่าพอฝ่ายประชาธิปไตยตอบโต้บ้างคัดค้านจังเลยนะครับอันนี้เราอย่าคิดแบบนั้นกลุ่มสิทธิเนี่ยคัดค้านทั้งสองฝ่ายเนี่ยแหละครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับสื่อว่าจะเสนอด้านไหนขยายความด้านไหนเอามามากกว่าเราต้องบริหารการรับรู้ของเราให้สมดุลไม่คอยตามแบบง่ายๆนะครับ ไม่งั้นสงครามภูมิภาคสงครามโลกมันจะติดอยู่ในหัวของเราโดนเป่าหูที่ทุกวันนะครับไม่ชอบอเมริกาเชิดชูเผด็จการเผด็จการทุกตัวนี่ดีหมดมันก็ไม่ไหวเลอะเทอะมีนักวิจารณ์ต่างประเทศไม่รู้สายไหนแล้วครับบอกว่าอิสราเอลนี่เป็นรัฐล้มเหลวหรือว่า failed state รัฐล้มเหลวก็หมายถึงล้มเหลวในการบริหารระบบนี้พังพินาศประชาชนนี่เดือดร้อนจริงๆแล้วอิสราเอลล้มเหลวแล้วหรือยังเขาบอกว่าอิสราเอลอยู่รอดมาได้เนี่ยด้วยการใช้ความรุนแรงปราบปรามนี้เท่านั้นอิสราเอลอยู่ในภาวะสงครามนี้ตลอดเวลาไม่มีวันสิ้นสุดอิสราเอลอยู่ได้ด้วยการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาอิสราเอลฝ่าฝืนกฎหมายระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องด้วยการยึดครองการตั้งถิ่นฐานนะครับองค์กรสิทธิมนุษยชนเนี่ยมีการเรียกร้องให้มีการสอบสวนอาชญากรรมสงครามต่ออิสราเอลในการโจมตีกาซาแน่นอนว่าอิสราเอลนี่เป็นประเทศประชาธิปไตยเพียงประเทศเดียวในตะวันออกกลางนอกนั้นนี่ไม่ใช่สักประเทศนะครับแต่ว่าอิสราเอลอยู่ได้ด้วยการกดขี่แล้วก็ใช้ความรุนแรงนักวิจารณ์มีการตั้งคำถามว่าอิสราเอลเป็นรัฐปกตินี่หรือไม่และเป็นรัฐล้มเหลวแล้วหรือยังมันเป็นคำถามที่ดูด้อยค่าอิสราเอลนี่พอสมควรนะครับ เรื่องราวของอิสราเอลแอดมินมองว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ถ้าสภาพของอิสราเอลนี่ล้มเหลวมันก็ล้มเหลวกันหมดทั้งตะวันออกกลางเลยครับการเกิดขึ้นของประเทศอิสราเอลก็มีเรื่องราวเหมือนการเกิดขึ้นของหลายประเทศก็คือมีการใช้ความรุนแรงเพื่อความอยู่รอดแข็งแรงกว่าชนะได้ครอบครองมันขึ้นอยู่กับการพัฒนาประเทศนะครับว่าพัฒนาได้ดีแค่ไหน พัฒนาได้ดีก็มีความสำเร็จก็ถือว่าไม่ล้มเหลว ทุกประเทศย่อมผ่านเรื่องราวมาด้วยกันทั้งสิ้นต่างกัน แต่ไม่มีประเทศไหนที่ไม่มีบาดแผลนะครับ มีทุกคนเจ็บมากเจ็บน้อยนี่ต่างกันไป แอดมินคิดว่าอิสราเอลยังไม่ล้มเหลว แม้ว่ายังปราบฮามาสไม่หมด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปราบไม่ได้นะครับ ตอนนี้อิสราเอลถึงขั้นแบ่งโซนในกาซาเพื่อวางแผนในการโจมตีพร้อมกำหนดจุดปลอดภัย หมายถึงอิสราเอลคุมเกมได้ อาจจะมีเสียงต่อต้านแต่ว่าดูเหมือนอิสราเอลเนี่ยไม่สนใจนะครับ ความน่าสนใจของสงครามอิสราเอลกับฮามาสในตอนนี้อยู่ที่จะหยุดอิสราเอลนี้อย่างไร แม้ว่ากองเชียร์ฮามาสจะบอกว่าอิสราเอลนี่สูญเสียหนัก อิสราเอลเอาชนะฮามาสนี่ไม่ได้ แต่ว่าความจริงแล้วอิสราเอลเป็นฝ่ายไล่ทุบ โดยที่ฮามาสเนี่ยแทบตอบโต้อะไรไม่ได้ฮามาสมาหวังการกดดันจากนานาชาติ โดยเอาชาวปาเลสไตน์นี่เป็นโล่มนุษย์ ทำได้แค่นั้นจริงๆในตอนนี้ เป็นงานของฮามาสเองต่างหากที่ล้มเหลวนี่ไปแล้ว แต่ว่างานของอิสราเอลเพิ่งเริ่มเท่านั้นนะครับ อิสราเอลนี่ต่างจากยูเครนนะครับ แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะเป็นคนช่วยเหลือ แต่ว่าอาวุธของอิสราเอลมีเยอะพอที่จะทำสงครามแบบต่อเนื่องได้ อาวุธที่สหรัฐอเมริกาส่งมาให้ มันเหมือนเป็นอาวุธที่อิสราเอลฝากกับสหรัฐอเมริกาไว้ แค่สหรัฐอเมริกานี่ส่งคืนมา ก็เพื่อแสดงการสนับสนุนเท่านั้นนะครับ ปัญหาเดียวของอิสราเอลก็คือเรื่องสิทธิมนุษยชนและก็มนุษยธรรม เหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ตอนแรก ทำให้อิสราเอลนี่ลุยได้แบบไม่เต็มที่นะครับมีตัวเลขออกมาว่าการสูญเสียของชาวปาเลสไตน์สองคนเนี่ยจะเป็นฮามาสหนึ่งคน ก็คืออัตราส่วนสองต่อหนึ่ง ตอนนี้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายนะครับ นั่นเท่ากับว่าจัดการฮามาสไปได้ ห้าพัน ราย อิสราเอลพอใจในตัวเลขนี้ มันเป็นแค่การประมาณ ไม่รู้ตัวเลขที่ชัดเจน อิสราเอลถือว่าเป็นความสำเร็จ แม้ว่าจะถูกประณามก็ตามนะครับ อิสราเอลตั้งเป้าไว้คือจัดการฮามาสนี่ให้ได้ทั่วโลก แน่นอนว่ามันจะไม่จบที่กาซาแน่ๆ ตอนนี้ลุ้นการสูบน้ำลงอุโมงค์ของฮามาสกับการที่นานาชาติเนี่ยจะกดดันอิสราเอลได้อย่างไรนะครับ ส่วนเรื่องที่บอกว่าอิสราเอลเป็นรัฐล้มเหลวนั้น แอดมินคิดว่ายังไม่ใช่ เป็นแค่การเข้าข้างตัวเองของกองเชียร์ฮามาสนี้เท่านั้นนะครับ